โอเคนะทุกคนวันนี้จะมาเล่นเกมกับไอ้พัด ไอ้พัดจ้า อ๋อไอ้พัดจ้ามันมาก่อนอะ เพชรจ้า เดี๋ยวคิวแม่งเลย ไอ้เพชรจ้ามึงงอแล้วเหรอไอ้นี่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  โอ้ส่งคำบัวไปน้องไม่มาเลย คือไอ้น้องเพชรจ้าเนี่ยมันเป็นน้องผมนะ แต่ว่ามันไม่ตอบรับคำเชิญผมอะ ไอเพชรจ้ามึงไม่กล้า กับคุณเป๋พี่เหรอ ไอเพชรจ้า กูกูกูเฮ้ยไอ้น้อง กดเปิดไม่ได้ โอเคน้องเขาบอกนะ ก็อาจจะไม่มีเสียงเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ผมนั้นขี้เกียจพูดนะ เอออาจจะมีหรือเปล่าแต่ผมจำไม่ได้อีก <laughs> โอ้ยาเด็ไอ้น้องเพชรจ้ามันยังไม่เข้ามาเลยเลย ไอ้ไอ้เพชร ให้ทุกคนเห็นเป็ดจานมันยังไม่เข้ามาเลยเหรอ ผมบอกให้มันเข้ามาแต่มันไม่เข้ามาดูตัวหน่อยบอยวะ โอ้โหไอ้น้อง วันนี้พี่จะได้เล่นกับน้องไหมเนี่ยโอ้ย ห่วย นี่ไงเดินมาแล้ว ดูสิว่ามัน เปล่า ยาเจโออีโออีอาร์กาดกานอนนี่นอน นอนนี่นอนนี่นอนนี่นอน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 เฮ้ยไฟ